นี่ วันนี้เข้าสวนนะคะ มาไหว้เจ้าที่ในสวนค่ะ นี่ค่ะ นี่คือบ้านในสวนของเรานะคะ มีต้นมะม่วง มะม่วงเขียวเสวย แล้วก็มี นี่ค่ะ มีกล้วยแต่เดินก็ไปไม่ได้ค่ะ โอเค ดูต้นหมากเรานะคะ นี่ค่ะ สวนเราเอง มีมะขามยักษ์นะคะ มีฝักแล้วด้วย อันนี้คือ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีลูก เพราะว่าเพิ่งจะหมดไปนะคะ เรามาดูนะ นี่ค่ะ ปากทาง นี่ โอ้ มะม่วงเราที่ปลูกไว้ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ค่ะ กล้วยก็มี แต่ว่ามันเข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้ ไม่ได้ทำเลยค่ะ เพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้ สะพานหัก ยังไม่ได้ทำใหม่ สะพานอันนี้มันใช้ไม่ได้ เดี๋ยวกลัวมันหัก นี่ค่ะ มันมีกล้วยอยู่ มันเริ่มแก่แล้ว มีหนึ่งเครือ สองเครือ สามเครือ มีสี่เครือค่ะ สามเครือ แล้วก็มีข้างในนู้นอีกเครือหนึ่ง โอเค มันรกค่ะ มันเข้าไปไม่ได้ สะพานหักไปก่อน เดี๋ยวทำสะพานใหม่ นี่นะคะ ข้างๆบ้านเราก็มี อันนี้รังนกกระจาบร่วงลงมา ใช่ไหม นี่ค่ะ มีบ้านจัดสรร อันนี้บ้านญาติกัน นี่เป็นบ้านจัดสรรค่ะ นี่ แล้วก็ฝั่งหลังข้างบ้านฝั่งนี้ก็เป็นบ้านจัดสรรค่ะ นี่ค่ะ หลังบ้าน หลังบ้านเราก็เป็นบ้านจัดสรร นี่ค่ะโอ้ อ้อยเรา น่าจะแก่แล้ว เดี๋ยวต้องเลาะออก เดี๋ยวมาเลาะออก เลาะใบออก นี่ค่ะ นี่ต้นหมาก เป็นทิวเป็นแนวไปเลย แล้วก็ในบ่อมีปลาเยอะเลยนะคะ ปลาตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย นี่ค่ะโอ้ ต้นหมากอ้วนอ้วนดู โอ้มีผักบุ้ง ผักบุ้งงามด้วย มียอดงามงาม นี่ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้เป็นนี่ค่ะ เพื่อนบ้าน นี่ค่ะ บ้านจัดสรรเป็นแนวทาง ยาวไปเลยค่ะ เป็นแนวไปเลย นี่ค่ะสวนบ้านเราเองบ้านในสวน โอเคดูต้นหมากเรานะคะสวยมาก มะพร้าวก็มี โอเค เราเดินไปดูยายเอียดกัน นี่ค่ะอันนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะเนี่ย นี่ก็น้ำดอกไม้ นี่ค่ะ หมู่บ้านจัดสรรอยู่หลังบ้านเราเองนี่เห็นไหม ปลาตัวใหญ่เลยบ้วน โอเค โอเคให้ดูสวนนะคะ โอเค นี่หน้าบ้านฝั่งนี้ นะคะ ฝั่งนี้บ้านจัดสรร นี่บ้านเราในสวน